สวัสดีครับ นี่เราก็อยู่ในเกม Euro Truck Simulator นะครับ เราก็ได้ภารกิจแล้วนะวันนี้นี่เลยนะคุณด้าครับ ต้องการ ADR Class 8 เลยนะโหนี่โหด ไป มันเป็นอะไรวะเนี่ย กดอะไรสักอย่าง นี่เราเปลี่ยนคันแล้วครับ เป็น Man TGX Euro 5 อันนี้เปลี่ยน คันแล้วเว้ย อันนี้ 680 แรงม้า ลองเปลี่ยนคันมั่ง คือคันนั้นก็ดีแหละ แต่ว่าเล่นนานๆเดี๋ยว อาจจะแบบนึกว่าแบบโหมีคันเดียว <laughs> ความจริงเรามีหลายคันนะ แต่งเอาไว้เล่นๆ เปลี่ยนพวงมาลัยสักหน่อยก็ดีนะ สีน้ำเงิน สีเขียวดีกว่า ชอบสีเขียว สีเขียว สีเขียว เนี่ย 6x4 นะ 6x4 680 แรงม้า เกียร์ก็ 16 เกียร์ครับ ดี โหโถงใช้ได้ ต้องซ่อมไหม ไม่ต้องซ่อมเลย เต็มร้อย ส่วนใหญ่ NPC เวลามันขับให้เรา มันมักจะเต็มร้อยนะ พอเราเอามันมาขับ มันจะเต็มร้อยตลอด ไปเงียบว่ะ แต่คราวนี้จอเล็กไปนิด โอ้ ตายดังเว้ย ติดที่เกียร์นะ เกียร์เล็กไปหน่อย โอ้ อย่างนี้เรารับงาน World Truck นะ เราไม่สามารถ teleport ได้แล้ว เราต้องวิ่งไปเองนะ ไป แต่รู้สึกว่าตำแหน่งที่จะส่งอะ ตำแหน่งปลายทางอะ มันก็ใกล้ครับ ถึงเราจะรับงานไกลนิดนึง แต่ตำแหน่งปลายทางมันใกล้ นี่ อันนี้เสียงดีนะ เสียงเนี้ยชอบ เสียงแบบไอ ไฟเลี้ยวดังกว่าเครื่องยนต์เนี่ย เงี้ยชอบ มันดูมีไอ้นั่นหน่อย มีเสียงเตือนนิดนึงไง เสียงไฟเลี้ยวเตือนได้นะ แต่ถ้า เครื่องยนต์มันดังกว่ามันก็กลบหมดเลย เงี้ยต้องเปิดไฟชัดๆด้วยเท่อะไรเงี้ย เงี้ยเจ๋ง อย่างนี้ไฟชัด ไฟชัด เรโน่อะ ปึ๊บอันนี้ 1,200 ไมล์ฮะ184 แกลลอนนะจุได้ คันนี้ก็แรงม้าค่อนข้างเยอะอยู่นะเกือบ700ฮะ680ก็เป็นรองไอ้สแกนเนีย เป็นรองสแกนเนียสแกนเนียก็เป็นรองวอลโว่อีกที ถ้าวัดที่แรงม้า คันนี้ก็ปรับเป็น 6x4 ได้ก็คือใช้กำลังได้เต็มที่นะ 6x4 มันสมดุลกว่าเวลาลากนะมันหนักๆมันก็สมดุล มันช่วยกันลากไงมี2เพลาไง2เพลา power ช่วยกันลาก แต่ถ้า 4x2 บางทีมันอาจจะแบบ ไม่รู้เด็กคือบางทีมันอาจจะแบบว่ามันโฟกัสไปในเพลาเดียวมากเกินไป ถ้าเพลานั้นขาดความสมดุลเมื่อไหร่คง ลากไม่ดีอะไรเงี้ย แต่ไม่รู้เกมมันคิดมาหรือเปล่านะ <laughs> อันนี้คิดเอง ถ้ามี2เพลามันก็ช่วยกันหมุนไงเพลาหนึ่งมีปัญหาเพลาหนึ่งก็หมุนได้ ไอ้นี่มันคือแมนมันทำ จออ่ะความจริงมันเอาแบบสัญญาณเตือนไว้ตรงกลางเยอะไปหมดเลยดูจอตรงกลางมันดำๆนั่นแหละคือเป็น แต่ละช่องเป็นสัญญาณเตือน มันเยอะไปความจริงน่าจะเอาจอข้างบนน่ะสีน้ำเงินขาวมันใหญ่กว่านี้ก็จะดี โอ้โอ้โอ้ซอยเดียววะ ไปครับรับงานรับงาน คันนี้มือสองนะเป็นTGX Euro 5ครับมือสอง มูก้า ไอ้นี่ไม่เคยมานะ มันเป็นโรงงานอะไรวะ เปเปอร์มั้ย กรด เฮ้ย ซอยเมื่อกี้เหรอ โอ้ยนู่นเลยอ่ะ ไอ้ย่า ถ้าเกิดเป็นยูโรซิกอ่ะไอไฟหน้าปัดไฟตรงพวงมาลัยมันจะมีไฟ เป็นสีมาด้วยชมพูชมพูอะไรเงี้ยนะ ไฟตรง ข้างๆพวงมาลัย ดูสวยกว่ามีไฟด้วยมืดๆแต่ก็ไม่แน่ใครต้องรอมืดๆก่อน เผื่อมืดๆจะมีไฟ <laughs> อาจจะกลางวันอาจจะไม่ได้ติดขึ้นมา โอเค ไปครับ รถเรานี่สีส้มนะ วันนี้ส้มดำ ส้มดำขาว66ไมล์เองชิลเลยครับ รับงานไกลแต่ว่าเป้าปลายทางใกล้ส่งปุ๊บถึงแล้ว Achievement นี้โหดนะเนี่ย Industrial Standard Industry Standard โหดครับโหด ให้ส่งทั้งหมด 24 ครั้งนะ มันมีทั้งหมด 12 สถานที่สถานที่ละ 2 รอบ ต้องส่งไป 2 รอบต่อที่โอ้โห ถามว่า 12 ไม่พอหรือไง <laughs> ที่ละรอบก็พอแล้ว ทีละ 2 รอบอีก จะได้ไม่ลืมกันนะ นี่โหท่อแก๊สปะวะ เดี๋ยวเราขนเลยวะ ซัลฟูริกอ๋อกดซัลฟูริก โอเค 15,000 โอ้ยเบาๆ เอารถมาต้อง680แรงม้าขน 15,000 ปอนด์เอง เอาสำลีไม่ขนหรือเปล่าเนี่ย 15,000 นี่เบามาก ของเราต้องขนระดับนู่นอะระดับ 50,000 นู่น เสียงเบามากเลยดีมาก ส่วนใหญ่พวกรถมันมีรถมือสองหลายคันนะที่แบบดีนะ เออ เครื่องแรงนะมือสองเนี่ย เพราะว่า มันออกแบบรุ่นใหม่มาส่วนใหญ่มันไม่เน้นเครื่องแรงมันเน้นประหยัดพลังงาน ไอ้ของเก่ามันก็เลยแรงกว่า เฮ้ยมันจะเลี้ยวอ่ะเพื่อน มันจะเลี้ยว รู้แล้วแต่ทำอะไรไม่ได้ รู้แล้วแต่ทำอะไรไม่ได้เลย เศร้า เห็นมันเบรกก็รู้แหละเมื่อกี้แต่เราแบบโอ้โหแม่ง วิ่งฉิวอะไรเมื่อกี้ มันดันไปได้ไงเบรกตรงทางเลี้ยวก็เห็นแล้วล่ะ <laughs> มันเลี้ยวแน่นอน ถึงไม่เห็นมันเปิดไฟก็รู้มันเลี้ยวแน่นอนเมื่อกี้นะ เบรกแต่ก็ โดนนะเมื่อกี้เบรกนะแต่ก็โดนเบรกไม่อยู่คือมันเบรกแล้วก็ พุ่งไปโดนมันนิดนึงอ่ะก็ จ่ายไป ประกันจ่ายไป เออใกล้ไป โหโคตรไวอ่ะ เมื่อกี้เพิ่งรับงานอยู่อ่ะนี่จะส่งแล้วเหรอ <laughs> โอ้โหไวมากครับ quest นี้ก็ถือว่านับนะเพราะว่ามันเป็นส่งมาที่บริษัทตรงนี้ถูกต้องครับ บริษัทอะไรวะเนี่ย Estonian Paper เนี่ยเออเนี่ยถูกต้องแล้ว ที่คุณด้านี่ถูกต้องแล้ว ตำแหน่งถูกต้องทุกอย่างครับ ได้แน่นอน บริษัทนี้เราเคยส่งมาแล้วรอบหนึ่งมั้ง น่าจะส่งมาแล้วรอบหนึ่ง เออนี่ไงมันเป็นสีเหลืองแล้วใช่ส่งมาแล้วรอบหนึ่ง อันนี้ก็เป็นรอบสองก็ครบพอดีนะ ส่งที่ละสองรอบ ก็ achievement ว่างั้น กดซัลฟูริก น่าจะเอาไป พวกวงจรไฟฟ้านะ circuit ต่างๆ นู่นไงบนนู่น Estonian Paper เป็นบริษัทกระดาษเว้ย แล้วเอากดไปเพื่อ กัดกระดาษเลยวะ ซัลฟูริกมันต้องเอาไว้สำหรับพวกเหล็กไหมวะ อุ้ย แคบเหลือเกิน เดี๋ยวต้องตีวงนิดนึง ตีวงหน่อย ว้า เออ พอแล้วพอแล้ว อุ้ยไม่ได้เปิดไฟว่ะ ลืมเปิดไฟหน้า โอ้ โอ้ยหางมันเร็วเว้ย หางนี่โคตรเร็ว หางเล็กๆแต่มันฟาดฟืด ลื่นปื๊ดเลยหางเนี่ย ขอแม่นๆหน่อยวะ อ่ะเฮ้ย แจ่มเลยอย่างนี้แจ่มเลยนะอุ้ยอย่างนี้อย่างนี้ โอเคโอเคได้แล้วได้แล้ว โอเคโอเค หักกลับมานิดนึง ได้ละได้ อย่าขยับเยอะ เดี๋ยวชนนู่นชนนี่นะ <laughs> แค่นี้ก่อน โอ้ต้องเปิดไฟเพื่อนเพื่อนไม่เปิดไฟมืด เดี๋ยวนะ เปิดไฟไงวะ Vehicle โอ้ยต้องเปิดไฟหน่อยเพื่อนเปิดหนักๆเลยนี่เปิดหนักๆเปิดหนักๆไปดิ นี่ เปิดให้มันหนักๆ อ้าว ทำไมมืดมืดอีกแล้ว หรือไม่ต้องดับไฟให้เราวะ โอเคครับส่งงาน อ้าว กึก นับไปอีก1 8แล้ว นี่1ใน3นะ ไอ้คุณด้านี่ก็2แล้วเรียบร้อยครบแล้ว8รอบ6 7 8โอเค หนทางที่ยาวไกล โอเคครับคันนี้ดีครับดีคันนี้ใช้ดีมาก แต่ต้องของหนักๆหน่อยนะเมื่อกี้ของเบาหน่อยก็เลยไม่ได้วัดอะไรเท่าไหร่ TGX นี่